พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
กล้วยสิเกินกล้วยสิเกิน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอาควายงามไปเลี้ยงพี่น้องเฮานะครับ วันนี้มีหลายรายการ สาวน้อยงามๆนะครับ มีควายแม่ลูกนะครับ แล้วก็มีชุด3หัวใจสวยๆนะครับ เพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับ ราคาสิเป็นจังไดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับหนุ่มน้อย100 กว่าโลครับผม
100 กว่าโลเลยติ
ครับผม
<laughs>
มื้อนี้เปิดอยู่ที่ บ้านนั่นดอนนาดีครับผมตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
ครับ ครับ บ้านดอนนาดีเนาะ
ครับผม
ตำบลบ้านขามนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
อำเภอเมือง หนองบัวลำพูนะครับจักตัวเฮ้ามื้อนี่
ครับอยู่ลูกทุ่ง มีหารายการครับผม
หารายการเนาะ
ครับเบอร์โทรกับเบอร์เก้าเบอร์เดิมครับ0951957893ครับผม
สวยๆ 095195
7893ครับผม
7893นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ
ครับ ครับไอ้ก่อนอื่นก็ต้องบอกพ่อแม่พี่น้องก่อนครับเดี๋ยวว่าเอ้า ห้อยมอดคือใหญ่หมองไทยดูแท้เดี๋ยวก็ไทยอยู่สีชมพูเดี๋ยวก็ไทยอยู่หนองบัว
เออ
จากน้อยสิไปไทยอยู่ภูเขียวอีกนะครับ
<laughs>
ผมเป็นคนหลายบ้านครับ แต่ว่าหลายบ้านในที่นี้ผมแม่นว่าบ้านน้อยบ้านใหญ่เด้อครับ
เออ
มีแต่บ้านพี่บ้านน้องบ้านอ้ายบ้านซ้ายครับผมไทยบ้านพ่อบ้านแม่ครับผมท่านเข้าใจว่าบ้านน้อยบ้านใหญ่นี่หัวแตกแท้ท่านกลับบ้าน
อ๋อ <laughs>
<laughs> อันนี้มาไทยอยู่บ้านพี่สายครับผม
บ้านนี้ไอ้บ้านเกิดมอดจะใส่รีบ้านนี้
บ้านเกิดผมแท้ๆนี่อยู่ภูเขียวครับ
อยู่ภูเขียวเนาะแต่ว่า
ครับ แล้วผมมาได้เมียอยู่สีชมพูที่ไปไทยอยู่สีชมพูอันนี้มาไทยอยู่หนองบัวกับบ้านอ้ายบ้านซ้ายครับผม
อ๋อ
คือเขาหาควายได้ส้นใดกะไทยใกล้ๆส้นนั่นนะครับ
นี่นะครับ เนาะ
มันไม่ได้เคลื่อนย้ายไกลไปอย่างนี้นะครับ
แมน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 
อันมาได้ควายส้นหนองบัวเขาก็มาไทยทางหนองบัวอย่างนี้นะครับ
เห
แล้วแต่ส้นครับผม
ลือภูเขียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับเหลือภูเขียว
ยังว่าทัน
นัดแล้วรอบที่แล้วว่าสิไปภูเขียวมันขายหมดก่อนก็เลยไม่ได้ไป
เนาะ <laughs>
<laughs> ตอนแรกว่าสิไปไทยภูเขียว ครับ
มาบ้านนี้พี่น้องเข้าใจแล้วมาเบิ่งตัวแรกนะเฮา
อันนี้ก็เป็นรายการแรก ครับผม
รายละเอียดมาเลยครับ
จากคลิปที่แล้วกับที่ ทายไปทั้งหมด4รายการหาชีวิตนะครับ ผมได้ขายยกหมดเลยครับยกทั้งหารายการเลยให้ขายให้เจ้าเดียวเลยขายไปชัยนาท ก็ล้านกว่าครับ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณช่องไอ้ชายอิสระหลายๆครับผมที่เป็นช่องทางให้ผมได้ขายควายเงินล้านน้ำมูครับผม
ครับผม
ขอบคุณไอ้หลายๆคันมูมีไอ้ก็บ่ได้ขายครับผม
ครับผมก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เฮานำเนาะ
เดี๋ยวว่า สีหามาตัวงามมาทายให้เรื่อยๆครับ
ครับผม
ครับ
นี่ครับ มาตัวแรกแห้งมาเลยเฮา
เอามาเบิ่งตัวแรกครับตัวนี้ ชื่อว่าน้องหมูเด้งนะครับ
น้องหมูเด้ง
ครับน้องหมูเด้งนี่เป็นลูกแม่สอยท้องครับผมแม่สอยท้องนี่เป็นลูกเจ้าห้างทองครับผม ห่างท้องนี่เป็นลูกของท้องตินโตกับแม่ช่อเงินนะครับ
โอ้เลิกตัวนี้
ของควายนาคาเฟ่พ่อเพื่อนนี่คือเจ้าเข่งครับผมเจ้าเข่งก็เป็นลูกกระทิงผู้ครับผม
โอ
ตัว้นี้พันประวัติชัดเจนครับผม
นี่ที่ไปที่มาได้เลยเนาะ
ครับผมตัวนี้ผมได้มาจากพี่ประดับหนึ่งครับผมหนึ่งด้วยไทยฟาร์มนะครับผม
นะครับ อ๋อนะครับนี่ของพี่ประหลัดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
นี่เลยพี่น้องเฮา
อายุก็14 เดือนกว่าครับผม
สูงเท่าไรล่ะครับ14 เดือนนี่
สูง 136 37ครับผม
136 37นะครับ
ครับ
เอาพันธุกรรมสายลึกๆแบบนี้เฮาแบ่งปันพี่ปันน้องพัฒนาจักบาทครับนี่
แม่นครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้59,000ครับผม
แม่เพิ่นใหญ่ปานใดก็คือครับ
แม่นี่140กว่าครับผม
แม่140กว่าเนาะนะครับ
ประวัติชัดเจนครับแม่เพื่อนประวัติชัดเจน
นี่เลยพี่น้องเฮางามๆเด้อพี่น้องเด้อ
เราซื้อ 400,000กว่าผมว่าแม่มันตอน
สมบูรณ์ดีเด้อครับเนาะ
สมบูรณ์ครับผมท่ายดีครับผม
สมบูรณ์ดีนะครับอ่างหนาลึกดีนะครับเนี่ยลูกสาวเจ้ากระทิงผู้เนาะ
ครับ ลูกสาวแม่ลูกสาวเจ้าเข่งครับ
โอ้เจ้าเข่ง
ครับพ่อเพื่อนเป็นเจ้าเข่ง
ลูก อ๋อลูกสาวเจ้าเข่งนะครับเจ้าว่าสายแม่เนี่ยคือสายทองตีนโตเนาะ
ครับแม่เพื่อนนี่แม่สอยท้องเป็น อะไรครับ
สายแม่เนี่ยคือเป็นสายทองตีนโตเลยเนาะ
แม่นครับ
นะครับลึก
แม่เป็นลูกเจ้าห่างท้องลูกท้องตินโตครับห่างท้อง
ๆครับนี่
เป็นหลานท้องตินโตไปตัวนี้
เอาง่ายๆเลยคือสายลึกๆคือสายทองตีนโตเลยสายแม่เพิ่นนะครับแล้วก็พ่อเพิ่นคือเจ้าเข่ง
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ14 เดือนเนาะ
ครับผม
สูง137 38ตี
36 37ครับ
อ๋อ36 37นะครับตัวนี้งามๆพี่น้องเฮานะครับ50,000เท่าไหร่ก็ครับ
59,000 บาทครับ
59,000 บาทเป็นราคาเปิดราคาห้องเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้อ่างลึกดีนะครับ
แม่นครับ
เป็นลำตัวสี่เหลี่ยมพื้นผา
หนาท้ายดีครับตัวนี้
มาหันถ่ายเบิ้งครับ
เอาไอ้หันท้าย
จูงวนเลยก็ได้ครับจูงวนเลยก็ได้
ทางพี่ไอ้เลย ไปลูกไปไปหมูเด้งเดินเร็วเดินเร็ว
อันนี้ควายเพิ่นสิบ่ค่อยผูกได้เนาะ
บ่ได้ครับผมหัวจะไปจูงแล้วส่วนเขาแล้วก็ปล่อยไว้ในคอกในฝูงเพื่อนแล้วครับ
อ๋อโอ้เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งถ่ายเพิ่นครับมันอยากไปหาน้องที่บัดนี้
ไป จูงอ้อมไป
เบิ่งหน้าตาทางเขาเปิดกว้างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ค่อยๆดึงให้
หน้าตาทางเขาเปิดกว้างมาก
บ่เคยจูงจากเชือกนะครับบ่เคยถือเชือก อะไรเดินมาทางนี้
นี่พี่น้องเฮานะครับ
ไปลูกไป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 เร็วเดินย่างให้คนเร็วย่างเร็วไป
ควายพึ่งสนสะพายมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ไปเร็วหมูเด้งไป ไปหมูเด้งไป
สนสะพายมาใหม่ๆนะครับเนี่ยยังเอาพี่น้องเฮานะครับนี่พี่น้องครับ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
ตัวนี้นะครับสายพันธุกรรมเพิ่นก็คือเป็นลูกสาวของเจ้าเข่งเนาะ
ครับผมลูกสาวเจ้าเข่งครับผม
ลูกสาวเจ้าเข่งนะครับแม่เพิ่นก็คือเป็นสายของท่องตีนโต
ครับแม่เป็นลูกห่างท้องอ่ะเป็นลูกห่างท้องเป็นลูกท้องตินโตตัวนี้เป็นหลานท้องตินโตครับ
นะครับ มีศักดิ์เป็นหลานทองตีนโตพี่น้องครับนี่
ครับผม
14 เดือนสูง136 37นะครับ
ครับผม
ราคาที่น้องมอดเปิดไว้ก็คือ
9,000 บาทครับผม
59,000 บาทนะครับ
ครับ
เป็นราคาเปิดราคาห้องก็ซื้อพี่น้องเฮานะครับเดี๋ยวความหูความเชื่องเนี่ยคือเฮาฝึกให้เนาะ
ได้ครับผม
เฮาฝึกให้ได้เลยพี่น้องเฮาเพราะว่าอันนี้คือมันย่านเฮาอยู่เพราะว่าเฮาสนเข้า
แมนครับ
สนเข้าไหมพี่น้องครับแท่งสะพายไหมนะครับนี่อยากตื่นๆอยากย่านอยู่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับตัวนี้ต่อรองได้เนาะ
คุยได้ครับต่อรองได้ครับ
คุยได้มีงบมีทุนเท่าไหร่คุยเลย
ได้ครับผม
อยากแลกอยากเปลี่ยนก็ได้คือเก่า
ได้ครับผม
แล้วบัดนี้ระยะการส่งเฮาเดี๋ยวไกลปานไหนราคานี่เฮาส่งฟรีไกลปานไหน
ส่งฟรีภาคอีสานครับผม
ภาคอีสานเนาะแต่ว่าก็ส่งได้ทั่วประเทศแล้วเนาะ
ครับผม ส่งทั่วประเทศครับ
ส่งได้ทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อส่งภาคอีสานเฮาฟรีๆเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็อยากแลกอยากเปลี่ยนนะครับโอ้ยอยากได้สายพัฒนาสายลึกๆสายอุทัยลึกๆก็เอาควายเนื้อควายหยังหรือว่าควายที่เฮามีอยู่นะ
ครับ ครับ
น้อยๆกระปอกกระแปกเปลี่ยนออกเนาะมันจังบ่เมื่อย
ได้ครับได้คุยกันได้ครับสอบถามได้คุยได้
คุยกันได้เลยพี่น้องเฮา59,000 บาท
ครับผม
ลูกสาวเจ้าเข่ง
ครับ
แม่เป็นสายทองตีนโตนะครับตำหนิบ่มี
ครับผม รับประกันตำหนิครับผม
รับประกันตำหนิสวยๆพี่น้องเฮาถ่ายม่นๆลึกๆลำๆไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเฮา
ครับ ครับผม
เอาพี่น้องเฮาบัดนี้ ผู้ใดหานะครับ ควายผูอนาคตพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ รอพี่น้องครับแต่ว่าพึ่งสนสะพายออกมาจับให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับเบิ้งได้เพียง
สนมาเดี๋ยวนี้เลยไอ้
ลูกเต่าเล่าไผ่เหนือ ลูกผู้ใดเนี่ย
ลูกไอ้เพชรภูแพงครับ
ลูกชายเพชรภูแพงนะครับ
ครับผม
ป้าดตัวขาบอกไงพี่น้องเฮานะครับขาใหญ่ดีทางเขาเปิดดีนะครับ
แมนครับเขาใหญ่
แม่เพิ่นใหญ่ปานใดหน่อยเนาะ
แม่146ครับ
เกิดจากแม่146เด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกชายเจ้าเพชรภูแพงนะครับเพิ่นจักเดือนนี่เหรอ
ครับ อายุ12 เดือนครับ
1 ปีพอดี
ครับ
นะครับสูงเท่าไหร่ครับ
สูง130บวกครับ
130 บวกครับเพิ่นเป็นควาย ลึกๆพุ่มๆเนาะ
แมนครับ
ว่าพื้นดีพี่น้องเฮาขาบักย่างใหญ่นะครับพุ่นน่ะ
ครับ ขาใหญ่กระดูกใหญ่หนังหนาไอ้
สนเข้าแล้วเดี๋ยวนี้เด้พี่น้องเฮานี่
ส่วนเขาเรามันจูงเลยครับ
สนเข้าแล้วดึงออกก็ได้เด้พี่น้องนี่เอาเป็นไดพุ่นน่ะ ปาดตัว เบื้องชิงเพิ่นพี่น้องเฮานะครับ
เทื่อมีคนอยาก
หนาลึกนะครับเป็นควายลึกๆโพนๆ
ครับ ครับ
แข้งขาใหญ่เรียบเรียบดีนะครับต้นโตลำชิงถือว่าได้พี่น้องครับแต่ว่าตัวนี้เฮาเน้นชมตัวจริงเนาะ
ครับ ครับ
ครับเพราะว่ามันจับบ่นี่ปานใดมันย่านนะครับ
มันพึ่งส่วนเขาเนาะ
สนเข้า
ครับ
นี่พี่น้องเฮา
สิตื่นเนี่ย
สนเข้าด้วย เจ้าของเองนะครับมือฉมังพี่น้องเฮา <laughs> เอา1 ปีสูง130นะครับ
ครับ
130 บวกกันเนาะ
ครับ
ลูกชายเจ้าเพชรภูแพง
ครับผม
เกิดจากแม่146นะครับ
ครับ
ตัวนี้เขาเปิดจากบาทครับ
เปิดไว้29,000 บาทครับ
แน่ยังสั่นตัว เบียดได้ตัวนี้ไหม
ราคาต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เบียดราคาเบียดเบียดเลยเนาะ
ครับ ครับผม
เบียดเบียดเนื้อเลยพี่น้องเฮาเนี่ย
แมนครับแมน
โอ้
ขาดทุนมาเป็นหรอกไอ้ซื้อไปเลี้ยงไว้
แม่นผู้ที่ มีที่มีทางซื้อยังสี่พี่น้องครับเนี่ย
ครับ
ก็คือ เพิ่นมีพันธุกรรมที่ดีแล้วนะครับแล้วต้นโตเพิ่นก็มาดีอยู่แล้วนะครับแล้วราคาก็บ่ถือว่าแรงเนาะ
ครับ ครับ
นะครับต่อเอาพี่น้องเฮาต่อเอาต่อเอาเนี่ย รอๆเลย 29,000 บาท
ครับ
ราคาเปิดราคาห้องนะครับต่อรองได้แล้วก็ส่งให้พร้อมเนาะ
ครับผม
ส่งให้ฟรีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ตำนี้เดี๋ยวบ่มีนี่เนาะ
รับประกันตำนี้ครับไอ้
เอารับประกันตำนี้ให้นะครับ
ไข่งามครับท้ายดีตัวนี้
ถ่ายใหญ่ถ่ายดีหนังหลายกระดูกใหญ่เขาเปิดนะครับได้เบิดเลย
ไปหันดากเบิ้งดูลูก ไข่นี่บักยางงามเลยไอ้ไข่อะ
เบิ่งเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะใคร ป๊าดตัว เบิ่ง ชิงเพิ่นดีเด้อพี่น้องเด้อชิงดีๆนะครับต้นตัวลำชิงดีไข่นี่เสมอเปี้ยเลย
คนจับสิยำกล้วยจักหน่อย
พุ่น โพนๆนะครับตัวนี้ เอาไปติดน้ำเลี้ยงไปขุนจังน้อยนี่ได้การเลย
ครับ
แน่นอนขนาดเลย 29,000 บาท
ครับผม
ส่งฟรีทั่วอีสานเนาะ
ครับไป
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเฮา
ครับผม
ไปบักลาไปคอกไปไปหาแม่ไป
โอ้กู ยอมสู่เด้
เอาพี่น้องครับบัดนี้เบิ่งรายการที่3นะครับ
ครับผม
ทีเด็ดของรายการเลยพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับป้าดตัว ลูกเต้าเล่าไผ่ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวกับเจ้าไม้ครับ
ลูกสาวเจ้าไม้นะครับ
ครับแม่เป็นสายอุทัยลอยครับผม
แม่เพิ่นเป็นสายอุทัยเนาะ
ครับผม
นะครับโอ
แม่เป็นหลานท้องปินโต
้ยชิงไหมเงา
เงาครับ
นะครับสีเดียวกันเลยก็พอพี่น้องเฮานะครับท้ายเต็มพื้นลือแข้งขากระดูกกระเดี่ยวโพดโพ
ครับ
อายุเพิ่นเท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้18 เดือนครับผม
ปีครึ่งเนาะ
ครับปีครึ่งแล้วครับ
18 เดือนเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
สูง137บวกลบครับ
137 บวกลบนะครับ
ครับ
ได้ลำต้นลำตัวที่ยาวนะครับพื้นดีกระดูกกระเดี่ยวดีขอแข้งขอขานะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ้งที่เด็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้เบิ้งต้นตัวลำชิงซะก่อนนะครับหมุนถ่ายเบิ้งในมอด เอ้ยถ่ายไหม เบิ้งในเปียงพี่น้องเฮานะครับ บานเพอเวอร์เลยพี่น้องเฮาพ่น โอ้ หัวนมเพิ่นใหญ่ดีเนาะ
ครับ
ยังใหญ่เลยพี่น้องเฮานะครับกระดูกแข้งขาคักถ่ายคัก มาวันนี้เอาที่เด็ดหันมาเบิ้งมาเนี่ย <coughs> บ่ขันว่าอะไรเบิ้งทางดากทางไทยซะก่อนสิว่ามันตัวผู้คือตัวแม่นะ
ครับ
พี่น้องเฮาบัดเบิ้งเล็บพี่น้องครับเบิ้งหน้าเล็บเพิ่นนะครับมาเนี่ย เป็นไดมาเนี่ยมาเบิ้งเขาพี่น้องเฮาบัดเนี่ยป๊าดตัว
ใหญ่กว่าฝ่ามือไอ้
ปื๊ดตัวพี่น้องเฮาเป็นไดคักบ่
กำฮอดบ่ได้เครื่องไง
ใหญ่คักอยู่เนาะ
ครับ
อู้โพดโพ ปีเคืองพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าเขานี่ประมาณ
สิพ่อค่าหู
5 6 6 นิ้ววะ5 6 นิ้ววะ
หามีแท้แน่นอนเลย
เนาะ
ครับ กำอยู่เลย
แล้วบัดนี้เบิ้งเล็บเพิ่นพี่น้องเฮาเล็บตั้งๆนะครับ โอ้เล็บใหญ่คักเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่ เบิ่งคิงเพิ่นนะ ป๊าดผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ต้องตัวนี้เด้อพี่น้องเฮา เนี่ย สายเขาเนาะ
ครับ
ลูกสาวเจ้าไม้นะครับสายเขาเลยแม่เพิ่นเป็นอุทัยร้อยเนาะ
ครับผม
เกิดจากแม่อุทัยร้อยแม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับ
แม่สูง152ครับ
เกิดจากแม่152พี่น้องเฮานะครับอันนี้ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
<laughs> กินหญ้ายังค่ายเขียวอยู่เด้ <laughs> เบิ่งในเปียงอุ้ยเขาแม่พี่น้องเฮา ป๊าดโถ มันเฮาทายจังซี่มันคือจังเป็นเงาเนาะคือจังเป็นเหลี่ยมเนาะ
ครับ ครับ
แต่ที่จริงๆแล้วบ่ได้เหลี่ยมไม่ได้พี่น้องเด้อเขานี่บ่ได้เหลี่ยมเลยนะครับ
เขายังกลมๆอยู่เลยครับ
กลมลิบนะครับ เอาเบิ่งครับ ยืนหน้าอีกนะเดี๋ยวสิซุ่มให้พี่น้องเบิ่งเขากันครับ เบิ่งสิมันคือจังเป็นเหลี่ยมแม่มันคือจังที่แถมเป็นเงาพี่น้องเฮา เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งคักนะครับ นี่ เบิ่งเลยบัดนี้พูน เป็นจังไดพี่น้องเฮานะครับกลมลิบนะครับ
เขากลมๆอยู่เลยครับบ่มีเหลี่ยมบ่มีหยังเลยครับนี่
มันเป็นเงาซื่อเด้อพี่น้องเด้อมันเลยคือเหลี่ยมนะครับแต่จริงๆแล้วนี่กลมลิบเลยนะครับ
ครับ
หน้าย่างหวานเลยเนาะ
ครับผม
หัวย่างใหญ่พี่น้องเฮานะครับปากใหญ่ดังใหญ่โคนเขาใหญ่นะครับ
ครับ
เบิ่งเอาเลยพุ่นนะ เป็นไดคักบ่ เอาเว้ามาคักแล้วบัดนี้เอาราคามา
ราคาตัวนี้เปิดไว้ 89,000 บาทครับ
89,000 บาทเนาะเอาราคาห้องเนาะ
ราคาต่อรองได้ต่อรองได้ครับ
ราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮานะครับต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพุ่นน่ะชิงเพิ่นน่ะ เอ้ยคักบ่ กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับเขาใหญ่ปากใหญ่ดังใหญ่หัวใหญ่
ครับผม ครับ
นะครับลำตัวยาวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเกิดจากแม่152เนาะ
ครับผม
ลูกสาวเจ้าไม้ปีครึ่งนะครับ
ครับผม
89,000 บาท
ครับผม
ราคาห้อง
ครับผม
ให้ต่อรองเอาพี่น้องเฮา
ครับ
แลกเปลี่ยนได้คือเก่าเนาะ
คุยได้ครับผม
คุยได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เนี่ย เอายางม้วนอีกรอบเขาคอกเลยเฮา
ใหญ่ก็เขียนผมอีกเขามันนะใหญ่ก็เขียนผมหลาย
เคยเห็นแต่ตัวผู้พี่น้องเฮานะครับแต่ว่าตัวเมียนี่นี่ละตัวนึงอ่ะ พูดน่ะ เบื้องลำยาวนะครับกระดูกไง โอ้โถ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  พูดหน่อยไหม พูดหน่อยไหม พูดหน่อยไหมพี่น้องเฮา เบื้องในเปียงชิงเพิ่นน่ะ โอ้โพดโพ คักอยู่พี่น้องเฮานะครับผู้ใดหาพันธุกรรมเจ้าไม้นะครับตัวนี้
ครับผม
เขานี่สิออกส่งพอเลยดิเนาะ
แม่นครับ
สิออกส่งพอไปเลยนะครับ
หูใหญ่ๆเขาใหญ่ๆ
แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้ตำหนิดอกเนาะก็คือ ข้อมันสิไกลก็พอเลยเนาะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าเจ้าไม้นี่เป็นควายข้อต่ำจังน้อยพี่น้องเฮานะครับแต่ตัวนี้นี่ข้อไกลเถอะเลย
ครับ ครับ
โอ้ได้การ ไปเข้าข้อเข้ามึงตัวต่อไป
ครับผม
89,000 บาท
ครับผม
ส่งฟรีทั่วอีสานส่งได้ทั่วไทย
ครับผม
ต่อรองได้พี่น้องเฮาแล้วก็แลกเปลี่ยนได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาพี่น้องเฮามาเบิ่งรายการที่
ที่
4 นะครับตัวนี้เผือกนะครับอนาคตควายยักษ์เลยพี่น้องเฮา
ครับ ครับผม ครับ
เพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าไผครับ
ตัวนี้เป็นลูกสร้างอุดรครับผม
ลูกชายเนาะ
ลูกชายช้างอุดรครับเกิด
ลูกชายช้างอุดรเกิดจากแม่
แม่สีเผือกครับ
สีเผือกแม่เพิ่นใหญ่ปานไหนหน่อยเนาะ
แม่สูง146 47เนี่ยครับตัวนี้
เกิดจากแม่ สูง146 47พี่น้องเฮาแต่ว่าตัวนี้มาดีคักนะครับ
ครับผม
ป้าดเพิ่นสูงขนาดไหนล่ะนี่
ตอนนี้สูง149บวกลบครับอายุ20 เดือนครับผม
<laughs> โอ้
สุดยอดครับไอ้ตัวนี้
ป้าดตัวพี่น้องเฮาความสูงนี่มาดีแห้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แมนครับ
เบิ่งเนี่ย149บวกลบแล้วนะครับ
ครับ
พูดนะ48ว่าขาดหรอกเนาะ
บ่ขาดครับประกัน48ได้
ประกันให้เลยพี่น้องเฮา148นะครับตัวนี้
ครับ
ลูกชายช้างอุดร
ครับผม
20 เดือนพี่น้องเฮากระดูกแข้งขาผู้ใดหานะครับควายเผือกพี่น้องครับเอาไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ครับ
หรือว่าเอาไว้ถ้าเป็นพ่อทับรับจ้างพี่น้องครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเลย
ครับ
มีรุ่น170อยู่ตัวนี้เนาะ
มีรุ่นไหนมีรุ่นตัวนี้ครับส่วนสีเต็มควายนี่มีรุ่นเลยครับ
อู้ใหญ่คักอีหลีเด้พี่น้องเฮาเบิ่งสิเป็นชิงควายน้อยอยู่นะครับนี่
ครับ ครับ
ป๊าดโถ
หน้าตารอ
โถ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 หมุนถ่ายเบิ่งกันน่ะ เอาถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนจังเอาหนามา โอ้ถ่ายดีอยู่ดิเนาะ
ครับ
ถ่ายดีพี่น้องเฮานะครับ
กำลังอ้วนครับ
พูดนะ โอ้กระดูกกระเดี่ยวยังไงเลยพี่น้องเฮา
กำลังกินเกียง
มาหันหน้ามาบ่เนี่ยใครดีเนาะ
ครับผม
ใครเสมอดีเด้อพี่น้องเด้อพูด น้อยแต่อายุดอกพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าโตขึ้นไปแล้วโอ้ปากบักใหญ่ตัวนี้ไหม
ไหวหุ่นไอ้
เอา ลูกชายช้างอุดร
ครับ
20 เดือนพี่น้องครับสูง149บวกลบแล้วนะครับเกิดจากแม่146
ครับ
47เนาะ
ครับ
ตัวนี้ครับเปิดได้บาทครับ
ตัวนี้เปิดไว้49,000 บาทครับ
49,000 บาท
ครับราคาต่อรองได้ครับ
แต่ว่าความสูงนี่บ่ต้องห่วงเนาะ
แม่นครับผม
มาดีแห้งพี่น้องครับเอาผู้ใดหาเผือกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้แม่นว่าเฮาเลี้ยง ไปให้เพิ่นเป็นบ่าวเต็มชิงนี่จัก ไอ้4 5 6 ปีเนาะ
ครับ
ตัวนี้นี่ตันกว่านี่บ่ต้องย่านแน่เนาะ
อู้ได้อยู่ไอ้
บ่ได้ได้สูงปานนี้ <laughs> อยากให้น้ำหนักหลายก็เอาอาหารให้หลายๆตัว <laughs>
ครับ
เดี๋ยวเต็มควายนี่อยู่ได้บ่นี่ตันกว่านี่
รอไอ้รอ
บ่ได้เปียง อุ้ย โอ้คักพี่น้องเฮา จังซี่จังบ่ได้รุ่น โอ้มันสิใหญ่บ่เนาะซื้อไปแล้วยังบ่ได้คิดเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้ใหญ่แท้แน่นอนพี่น้องเฮานี่
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่แท้แน่นอน
พูดน่ะ ป๊าดโถ่40,000เท่าใดก่อน
49,000 บาทครับ
49,000 บาทพี่น้องเฮานะครับลูกชายช้างอุดร20 เดือน
ครับผม
สูง149นะครับมาดีแห้งพี่น้องครับผมบอกเลยว่ามาดีแห้งแล้วคอแข้งคอขาเพิ่นนี่โพดแล้วโพดเบิ่งในเปียง ขนาดจะติดผอมเลยพี่น้องเฮาเนี่ย อู้ยขากอยู่ ตามนี้ว่ามีเนาะ
รับประกันตำนี้ครับผม
ส่งฟรีให้สามบ้านเฮาคือเก่า
ครับผม
มีพอพันธุ์อยากโละนะครับอยากเอาออกพี่น้องเฮานะครับเงินบ่พอดอกหอยมอดเอ้ยว่าซั่นมาเตียวของพอแน่ว่าซั่นได้เนาะ
ได้ครับได้ครับผมแลกเปลี่ยนกันได้ครับผม
ได้เลยพี่น้องเฮาเนี่ยเอาของผลตัวใหญ่ก็เฮาพ่อตื้มเฮาก็ตื้มคือเก่าเนาะ
ครับผม
นะครับนี่เอาเลยพี่น้องเฮาเนี่ย
สมน้ำสมเนื้อสมมาพาควรเนี่ย
นั่นนะครับบ่เอาเปรียบกัน
ครับ แมนครับผม
ถือว่าได้การพี่น้องครับนี่ครับหอยมอดเด้อพี่น้องเด้อลูกชายช้างอุดร
ครับ
20 เดือนสูง
เชื่อง
149 นะครับ
ครับนิสัยดีหู
หูเชื่องพี่น้องเฮาพูดนะ จกใส่ใบใส่ได้เบิด
ครับผม
ไปเขาคอกได้เฮา
ครับผม
ส่งฟรีทั่วอีสานส่งได้ทั่วไทย
ครับผม ลูกมา
พี่น้องครับบัดนี้เบิ้งชุดสุดท้ายของรายการนะครับ
ครับ
อันนี้ที่เด็ดเลยพี่น้องเฮานะครับผู้ใดหา ซื้อ2ได้3ตัวเมียล้วนๆนะครับ
ครับ
ไล่เหลี่ยมมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับแม่เพื่อนสูง146บวกลบครับ
แม่สูง146บวกลบ
ครับผม
นะครับ
ลูกสาวนี่เป็นลูกสาวเจ้าพายุนะครับ
ลูกสาวเจ้าพายุนะครับ
ครับพายุนี่เป็นลูกของนครหลวงครับผม
ลูกนครหลวงเนาะ
เจ้านครหลวงครับผมลูกสาวอายุ5 เดือนครับไอ้
5 เดือนพี่น้องครับ
ครับแม่เพื่อนนี่สถานะท้องเจ้าคิงแมน3
โอ้เจ้า
เดือนกว่าแล้วครับไอ้
เดี๋ยวผมทายลูกคนก่อนถ้าเถื่อลูกคนแลนนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าเถื่อมันไปน้ำมู
มันห่วงมูลูกอะไร
ห่วงมูที่ติดมูที่ควายหน่อยซ้ำนี่
มาพี่มาพี่มา
เบิ่ง5 เดือนนี่เนาะ
ครับผม
5 เดือนพี่น้องเฮานะครับ <coughs> มาเบิ่งแม่เพิ่นมานี่พี่น้องเฮามานี่แม่เพิ่นชิ่งดีเนาะ
อะไรครับ
แม่เพิ่นชิ่งดีครับเนาะ
แมนครับแม่ชิงดีไอ้
หน้าเขาเปิดกว้างเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ บู๊ย
หน้าตาสวยหลังตรงครับแม่มัน
นาน สูงเท่าไรก็แม่
146บวกลบครับ
146บวกลบนะครับตอนนี้คือสถานะทองกับเจ้าคิงแมน
ครับ คิงแมนครับผม
คิงแมนนี่คือลูกชาย
ลูกเจ้าไม่
เจ้าใหม่เนาะ
ครับของเฮียเถืองโชคทวีเก่าครับ
โชคทวี99พอตัวนี้ผสมจริงมา
ผสมจริงไหมครับเพราะว่าควายออกจากคอกอะเฮียเถืองมาครับเพราะว่าตัวนั่นก็ ผสมตัวจริงคือกันตะกี้เจ้าพายุน้ำเฮียเถืองนะครับ
อ๋อ
ครับตัวนี้ผสมคิงแมนครับในห้อง
นี่นะครับบานี้พี่น้องผู้เฒ่าFC นะครับที่เพิ่นมีอายุจักหน่อยเพิ่นสิบ่ฮู้จักเด้เจ้าพายุตัวนี้เนาะ
ครับผม
เพิ่นสิฮู้จักตั้งแต่เจ้าพายุตัวที่เป็นลูกของใบยกเนาะ
ครับผม
นะครับคนละตัวเด้อพี่น้องเด้อคนละตัวคนละตัวนะครับให้พี่น้องเข้าใจนํนะครับว่าตัวเจ้าพายุตัวนี้ก็คือเป็นลูกของ
ครับ นครหลวง
นครหลวงพี่น้องครับคนละตัวนะครับ
ครับผม
นี่เพิ่นผสมจริงมาทั้งนอกทั้งในนะครับ
ครับผม
ทางในนี่คือเจ้าคิงแมน
ครับผม
จักเดือนก่อน
3 เดือนกว่าตรวจท้องเรียบร้อยครับรับประกันท้องครับ
3 เดือนกว่านะครับ ตรวจแล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮาเนี่ย ผู้ใดหาพันธุกรรมของเจ้าคิงแมนนะครับอยู่ในทองเอาไปลุ้นเลยพี่น้องเฮาเนี่ย คักขนาดเลยจักบาทปะนี่ชุด3หัวใจเฮา
แม่ลูกชุด2ตัว3หัวใจเปิดไว้ 69,000 บาทเข้าไป
69,000 บาท
ครับ
นะครับราคาเปิดราคาห้อง
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมว่าแม่146เลยเนาะ
ครับราคาต่อรองได้
เราก็ทองพร้อมนะพี่น้องเฮาเนี่ยบ่แม่นว่าเอาไปลุ้นเด้อันนี้ทองพร้อมนะครับ
ครับ
ตรวจแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยพูดนะ
ครับผม
ชิ่งดีพร้อมนะครับหลังยังตรงเลย
ครับ
โอ้เป็นห่วงลูกที่เนาะ ลูกเรียนไปนอนน้ำน้ำมูแล้วพี่น้องเฮา เอาว่าเป็นหยังดอกเฮา
ครับ
ให้เน้นคือให้พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งตัวจริงเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับ มัก ผูน้อยนะครับมักผูดอนมักสายเขานะครับมักแม่พันธุ์ดีๆนะครับแล้วก็แม่ลูก
ครับ
แบบใดก็คือเลือกก็เลย
ครับ
แต่ที่สำคัญคือถ้าจับคู่ใส่กันนะครับมียกเนาะ มีราคาพิเศษให้อีก
มีราคาพิเศษอีกครับ
นั่นเพราะว่า
มักตัวใดยกตัวใดคู่กันตัวใดได้หมดครับ
มัน ลดค่าใช้จ่ายเนาะลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับเอาอีกรอบในเบอร์โทร
เบอร์โทรกะ095ครับ195 7893ครับผม
0951957893
ครับผม
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับผม
นะครับโทรได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ฝากคอกน้อยๆนะครับนายห้อยน้อยพี่น้องเฮานะครับหนุ่มน้อย100 กว่าโลนะครับ
ครับผม
น้องมอดของเฮาพี่น้องเฮานะครับเอามักตัวเองโทรมาหาเพิ่น
ครับผม
สำหรับวันนี้พ่อไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ